ตอนนี้เปิดภาพมาก็อยู่บ้านของอ้ายสิงเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้ทางเพิ่นน่าจะใส่ตะข่ายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นพังลักหัวก็ยังแค่ด้านหลังเนาะพี่น้องด้านข้างสองข้างนี่เพิ่นแล้วแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็น่าจะใส่ตะข่ายบ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าบ่แอนนี่จะได้อยู่หรือบ่เพราะว่าบ่แอนนี่จะจะกลับเมื่อเฮ็ดห้องน้ำห้องในพี่น้องเนาะแล้วก็เรื่องห้องน้ำของอ้ายสิงนี่ก็ได้ยินเพิ่นอ่าว่าว่าค่าสร้างน่ะสี่ล้านห้าเนาะพี่น้องเนาะสี่ล้านห้านี่รวมทั้งเอ่อเฮือนไผเลยบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องก็คือการเฮ็ดนี่เพิ่นจะอ้อมสังกะสีเอาหั้นแหละเนาะพี่น้องเฮาจะบ่ได้ก่อหรือว่าบ่ได้ฉาบหั้นแหละเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบว่าเรียบง่ายให้เพิ่นอยู่หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านของไอ้สิงเพิ่นเนาะพี่น้องเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะก็หลังจากที่อัปเดตยามเช้าๆแล้วบางทีบ่แอนก็อาจจะได้กลับออกไปนอกอะไรนะพี่น้องหรือว่ากลับเมื่อเฮ็ดห้องน้ำต่อเนาะพี่น้องก็จะอัปเดตห้องน้ำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพร้อมเนาะพี่น้องก็หลายมื้อแล้วที่บ่ได้อัปเดตห้องน้ำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพราะหยังพี่น้องเพราะว่าบ่แอนเฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยนะบ่ได้เฮ็ดหลายก็เลยบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งหั้นแหละเนาะก็มีแต่ว่าอ่ามื้อนี้จะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องห้องน้ำห้องในบ่แอนก็เลยเข้ามาอัปเดตยามเช้าๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเฮือนของบ่าวซิงก่อนเนาะซึ่งนี่แหละเมื่อวานนี่ก็ทั้งบ่าวแซนกับบ่าวสาลีเพิ่นก็พังลักหัวเนาะพี่น้องเนาะบ่แอนก็เฮ็ดห้องน้ำอ่าอ๋อเว้าผิดนะพี่น้องบ่แอนไปใส่ข้าวปุยข้าวอยู่นะวานนี่เนาะพี่น้องเนาะเออก็เลยมากะบ่ทันเพิ่นเพราะว่าบ่แอนเข้ามาน่ะสามโมง สามโมงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยบ่ทันเพิ่นอ่ามื้อนี้เพิ่นก็น่าจะซื้ออันละครัวเข้ามาอีกหั้นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็น่าจะซื้อเข้ามาพังด้านหลังเนาะพี่น้องเพราะว่าด้านนี้ก็ยังเหลือแค่ลักเดียวอ่าที่มันบ่พอเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิลงมือเฮ็ดห้องน้ำหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทางบ่าวสิงก่อนอยู่ทางใดเด้สับปะเชม้อยอยู่แท้อันนี้อ่าเนาะพี่น้องนี่แหละเมื่อวานนี่ฝนตกแฮงเนาะพี่น้องอยู่พี่แต่บ่แอนออกไปหว่านปุ๋ยข้าวอยู่นาน่ะบ่ได้มีฝนนะอ่าน้ำน้อยเดียวหนึ่งเนาะพี่น้องนี่แหละก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงมือมือใดเนาะพี่น้องอันเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นนี่คือว่าเห็นอ่า ค่าห้องน้ำนี่คือว่าเท่าใดสี่ล้านห้าบ่พี่น้องสี่ล้านห้านี่ รวมทั้งเฮ็ดเรือนครัวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องหรือว่าแต่ค่าเฮ็ดห้องน้ำซื่อๆเนาะ อ่านี่แหละตาข่ายก็มาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นก็รอแค่ว่าทางหลักแล้วเพิ่นก็น่าจะใช้เนาะพี่น้องเนาะบางทีเพิ่นใช้นี่บ่แอนอาจจะ บ่ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้บ่แอนมื้อเฮ็ดเวียกแล้วบ่เห็นก็อ่าสิมีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่แอนก็คาเวียกคางานให้พี่น้อง อ่า ถ้าว่าบ่มีเวียกมีงานบ่แอนจะอยู่ในนี่ตลอดเวลา หรือว่าเช้าแลงจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหั้นแหละเนาะ อ่านี่แหละ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลงมือมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ บางทีเพิ่นก็อาจยังบ่แล้วไร่แล้วนาว่านี่ก็พากันขุดอันนี้พี่น้องนี่แหละนี่ นี่ อ่า นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ว่านี่ก็พากันถมนี่ สี่ล้านห้านี่ เพิ่นสิรวมเฮ็ดทั้งห้องน้ำบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่แอนก็บ่จักหั้นนะบ่แอนบ่ได้อยู่หั้นนะ อ่าถ้าว่า รวมทั้งห้องน้ำนี่ก็ อ่าโอเคอยู่เนาะพี่น้อง ห้องน้ำนำแหน่แล้วก็เรือนครัวนำแหน่บ่ เนาะนี่แหละเสาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบเรียบง่ายให้พี่น้องเฮ็ดแบบว่า เอ่ออ้อมสังกะสีเอา มุงแล้วก็ตีสังกะสีแอ้มๆทาง หลังแล้วก็เสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่แหละ บ่อนเพิ่นสิเอาลงก็อยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง นี่ อยู่บ่อนนี้แหละนี่นี่ เพิ่นจะเอาลงในหลุมอันนี้เลยนี่เด้ มันจะบ่ขุดง่ายมันจะบ่ขุดยากเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นจะเอาลงในนี่ ลงนี่ เพิ่นจะเจือนเจือนนี่เลยนะ แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นเจือนนี่ก็บ่ยากบ่ได้ยากขุดอันนี้พี่น้อง ยามแลงเพิ่นว่ายังสิดุดมานี่เนาะเพิ่นดุดมานี่ ก็ถือว่าโอเคเอาลงนี่ก็ง่าย ง่ายต่อผู้เฮ็ดแล้วก็ง่ายตอนเอาลงอีกเนาะพี่น้องก็มีแต่ว่า เอาอันนี้ลงก่อนเนาะ เอาท่อตัวนั้นแหละมาลง ในนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาบ่อซิงก่อน อ่าเดี๋ยวมาแล้วก็ให้เพิ่นเก็บจูดเนาะพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นก็โอ้ ให้บ่อซิงเก็บจูดแหน่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ อยากให้เพิ่นเก็บจูดอยู่อันนี้ก็เปลือกไม้ที่เพิ่นอันเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นไม้ด้านล่างเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็เก็บไว้เบิดเลย ทางบ่อซิงเพิ่น อ่า นี่แหละปูนี่ยังก็อยู่นี่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือโซลาร์เซลล์นี่อยากติดให้แล้วก็บ่ให้ติดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละนี่อยากติดก็บ่ให้ติด อ่าเดี๋ยวไปหาเพิ่นก่อน เพิ่นนอนบ่คือว่าสายแล้วยังบ่ทันตื่น โอ้ ยังนอนอยู่เนาะพี่น้อง ฟังวิทยุอยู่เดะ หั้นเด้ อ่า บ่สิง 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 อ๋อตะใส่หม้อยพี่น้องเอ้ย ผู้เอาละก็พับไว้ได้พี่น้อง เพิ่นพับเอาไว้ผู้ พับบ่นอนเพิ่นไว้ กาแฟกับยาสูบเนาะพี่น้องเนาะ กาแฟนี่ขาดบ่ได้เลยสิ่งที่ขาดบ่ได้ ของบ่สิ่งก็คือกาแฟ อ่า โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นอนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่น อ่า เพราะว่ามันก็ยังบ่มีเวียกหั้นนะพี่น้องเอ้ยคันสิปลุกเพิ่นลุกขึ้นมาก็ บ่ฮู้ว่าสิถามหยังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮาก็จักสิอัปเดตหยังแหละถ้าว่า อ่าทางบ่แซนเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ว่าถ้าเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็น่าจะ เฮ็ดตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่บ่แอนก็อาจจะกลับออกไปเลยพี่น้องอ่า นี่แหละ เพราะว่าอัปเดต ยามเช้าๆถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องหลังจากนี้ก็มีแต่ว่าจะกลับออกไปเฮ็ดห้องน้ำห้องในตัวเองพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้มันแล้วจังไปทางอื่นก็ได้เนาะพี่น้องอันนี้เฮายังบ่แล้วเฮาก็เลย ไปบ่ได้หั้นแหละก็มีแต่ว่ากลับออกไปข้างนอก หาเฮ็ดเวียกตัวเองให้มันแล้ว หลังจากนั้นเวลาที่เฮาไปถ่ายคลิปทางไกลนะพี่น้องก็ มันกลับมาก็เฮ็ดบ่ทันเด้ถ้าว่าเฮาแล้วก็ถือว่าแล้วเลยนะพี่น้องเนาะ อ่า นี่แหละ ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิกลับออกไปเฮ็ดห้องน้ำตัวเองต่อก่อน อ่าหลังจากนี้ก็ได้อัปเดตห้องน้ำบ่ฮอดไสฮอดไส ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องหลายๆคนก็อยากเบิ่งได้เพิ่นก็คอยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวออกไปพ้อกันอยู่เฮือนบ่แอนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สิหยุดไว้ก่อนแล้วก็ไปต่ออยู่เฮือน บ่แอนพุ่นแหละบัดนี้เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยกำลังจากที่มาแต่บ้าน ไอ้ซิงเพิ่นเนาะซึ่งมื้อเช้านี่บ่แอนก็ ไปหาไอ้ซิงเพิ่นไปมันก็บ่มีเวียกเฮ็ดหาแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็ ยังบ่ได้มาลงมือเฮ็ดห้องน้ำหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยกลับมาเฮ็ดห้องน้ำตัวเองก่อนหั้นแหละ อ่าเพราะมันบ่มีเวียกก็นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้ ลายพาเติบเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งด้านหลังก่อน นี่เลยด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ ด้านล่างอันนี้จะเป็นด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ ด้านล่างนี่ ก็จำแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ด้านข้างเหตุผลที่บ่แอนบ่ได้ถ่ายคลิปครับพี่น้องเพราะว่า บ่แอนเฮ็ดมื้อละน้อยมื้อละน้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะซึ่งมื้อนี้ก็น่าจะ เฮ็ดเบิดมื้อหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะทางสมัยเพิ่นก็คนนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละสีมือก็ อ่าประมาณนี้แหละพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า ขี้ร้ายหรืองามเนาะพี่น้องเนาะอ่า เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่แหละ สีมือของบ่แอนเนาะพี่น้องเนาะก็ออกมาได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องอ่าตัวนี้ก็ก่อเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องนี่ดิ อ่าอันนี้จะเป็นด้านในนะพี่น้อง วงกบก็ยังบ่ได้ตั้งเอามาไหมยอมไหม อ๋อต้องลืมล้างล้อมือน่ะ
ติดเลยบ่จักนี่
ติดเลย บ่ นี่ออกอยู่ นี่เลยนี่กับสมัยนี่แหละสบายดีสมัย
สบายดี
อืม ที่ตั้งวงกบเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ก็เหตุผลที่บ่แอนก่อบ่สิตั้งวงกบตามหลังพี่น้องเพราะว่า วงกบมันถึกบ่นี่พอดีนะพี่น้องบ่แอนก็เลยจะเอาวงกบตั้งขึ้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แอนก็เลยจะ อ่ามัดมัดคานแล้วก็เทเทโอบแล้วนะพี่น้องนี่แหละ ก็ออกมาได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะให้เบิ่งก่อนพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นช่องลมนะพี่น้องเนาะ ช่องลมแบบบ่ได้ซื้อนะพี่น้องประหยัดงบประมาณไปเออก็เลยว่าให้มันลมออกนะนี่นะพี่น้องก็มันออกในโซนทางเทิงก็ได้แล้ว นี่แหละ อ่านะพี่น้อง หลังจากที่ก่อแล้วก็ที่เทได้บัดนี้นะพี่น้องเนาะ อ่านี่เลย ออกมาประมาณนี้มันจะมีห้อง ห้องถ่ายแล้วก็ห้องอาบน้ำพี่น้อง นี่แหละนะพี่น้องได้ประมาณนี้นี่แหละ วงกบของพี่น้อง แพงในวงกบกันเลยนี่ อ่าสองแสนสองแสนป่ายอันนี้ บานละห้าแสนนะพี่น้องเนาะ อ่าสองบานนี่ก็พอดีล้านหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้าแสนล้านห้า นะพี่น้อง ล้านห้าแสนนะซื้อแตะวงกบซื้อได้นี่ เอาพี่น้องเอ้ยก็จะพากันตัดอันนี้แหละ ใส่วงกบก่อนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดวงกบก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยก็สิตัดวงกบก่อน เอาวงกบเอามาตัดใส่ก่อนบัดนี้ โอ้โอ้นักแท้เอาพี่น้องเอ้ย นักอีหลีนี่ก็ได้ ไม้แค้นหีด ถ้ามันเป็นไม้อันแดงแพงๆ โอ้ได้เด้ นะให้ทุกนะ นะครับ ไม้แค้นหีน ถ้าเป็นไม้แดงพวกอันนั้นแห้งแพง แพงกว่ากันหลาย โอ้ เอา เอา อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นแมทเลยพี่น้องเอ้ยแมท สูซีดขนาดแมทก็ได้ พับไว้เนี่ยนะฮะ ไปตังหก แปดสิบ เจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบ
ใช่หมูอยู่นั่นเลยเอาไว้นะ หกขอบนะ
เจ็ดสิบพอดี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบพอดีเป๊ะใช่ป่ะ
ให้จับซอยแน่นี่
อือ ไม่อยากตัดใช่ป่ะ
เออตัดบ่
บ่ตัดพื้น ไฟก่อนพี่น้องมันหก หกลาย มันมีอะไร บนหกปูน มาครับมา
มาพี่มาพี่
มันหกพี่น้องเอ้ยมันบ่มีบนไม้ เอาเพิดเอาไม้ไหนเห็นเพิดนี่ใช่ปะ เพิดในธงนะบ่ ในธงอันหอยในในนะ แค่ถึงบ้านประตูก่อนพี่น้องเอ้ย เก้าสิบ บอมตู้เก้าสิบเนาะพี่น้อง ตั้งวงกบพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ตั้งวงกบก่อน เห็นบ่ เพิ่นดำอะไร เออหรือว่าเอาให้เอามาจับพี่เอามาจับพี่ หรือมาสาดมา
เขาแก้มือนาบ่ได้ว่าอยู่บ่
ปิด เอา จับจับ สองเมตรเป็นเมตรเก้าสิบ การตั้งวงกบอะไรพี่น้องเอ้ย อืมนี่แหละ คือตัวนี้ก็จะบริอันนั้น เทเอาเลยตัวนี้มันก่อบ่ได้ เอาตะปูมาให้ดูเอาตีมาดู
บ่ได้ไปตัว
คนตีคนตี มาครึ่งดูมาครึ่งดู กดเหล็กตัวนี้เข้าไปมัน ครึ่งแน่นๆได้จับดีๆเลย จับสองเบื้องไหม หาไม้มาก็เด้อพี่น้องเอ้ยหาไม้มา
ตัวนี้แหละเทคานอันนี้ก็หลายเนาะ
ตอกนะไว้ก่อน มันต้อง
สูงกว่าอันนี้
ต้องตั้งตัวในก่อนเนาะ หยุดเอาตั้งต่อครับเนาะ
ตัวนี้ อันนี้สูงกว่าค่ะ
สูงกว่าบ่
เทตัวนี้ก็สูงกว่าเทคานตัวนั้น
นี่แหละก่ออีก ก่อเป็นอีก
เทก็เถื่อนี่
ไปมานี่แหละ นี่
มันจะต้องเนาะ เท ตัวนี้
เรือที่ใหม่เนาะ
นี่ ไม่อย่างเดียว
ลงที่แป้นนะ เบิ่งแป้นก่อน เดี๋ยวแป้นมาตอก สูงกว่าเนาะ
มา
เอาพี่น้องเอ้ยซึ่งเมื่อกี้นี่ก็ตัดวงกบเนาะพี่น้องเนาะตัดวงกบแต่ตอนตั้งนะบ่ได้อ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพราะว่ามันก็ดนพอสมควรได้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะตั้งได้นี่ก็นี่แหละ อ่าหลังจากนี้ก็มีแต่ว่า ก่อขึ้นตามขอบวงกบแล้วก็เทคานเทิงเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะได้พาทางบ่าวซิงเพิ่นหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่อัปเดตนี่แหละ เอ่อห้องน้ำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะในระหว่างที่ตั้งวงกบแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็คือข้างนี่มัน อ่าบ่พอพอก้อนนะพี่น้องบ่แอนก็เลยจะ เทเทแบบขนาบเลยนะ นี่แหละเนาะพี่น้อง อ่าสองห้องเนาะ อ่าตั้งแล้วก็มีแต่ก่อเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้ นี่แหละคือมื้อนี้ก็เข้าไปหาซิงเพิ่นก็เข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ออกมานี่แหละเฮ็ดห้องน้ำห้องในตัวเองนี่เนาะอ่าก็เหตุผลที่บ่ได้ค่อย ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็เพราะว่าเฮ็ดมื้อละน้อยเนาะพี่น้อง มันก็บ่พอจะได้ฮอตคลิปนะ บ่พอสุดคลิปก็เลยบ่ได้อันนะซ้ำตัวนี้จะเป็นห้องถ่ายเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่าตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นห้องถ่ายนะพี่น้องเนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นห้องอาบเพราะว่าจะเฮ็ดสองห้องนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดห้องหนึ่ง เฮ็ดสองห้องตัวนี้ก็จะเป็นห้องอาบ หลังจากนั้นบ่แอนก็ยังจะคั่นอยู่เด้อพี่น้องนี่ คั่นนี่คั่นกลางนะก็มันก็หอมๆแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้น่าจะเสร็จสิ้นนะพี่น้องการก่อนี่ ก่อนี่เสร็จสิ้น มื้ออื่นมีแต่เทปกครัววงกบพี่น้อง ปกครัววงกบกะเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีแต่อ่าสิเทพื้นนะพี่น้อง เทพื้นแล้วจะคั่นห้องบัดนี้ นี่แหละการตั้งวงกบของบ่าวแอนก็ใส่ดิ่งนะพี่น้องเนาะใส่ดิ่งนี่เด้นี่ นะบ่าวแอนก็แทกจากตัวนี้ไปหาตัวนี้ให้มันตรงกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ วัดแต่เทิงสี่เซนทั้งลุ่มสี่เซนแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ได้ก็มีแต่ว่ามื้อแลงพุ่นแหละบางทีก็ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบางทีก็อาจจะ บ่ได้ถ่ายคลิป ก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่า ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณ ไปยังทางแม่เพชรเพิ่นหลายๆที่ช่วยเหลือ อ่าห้องน้ำในครั้งนี้เนาะ ถ้าว่าเพิ่นบ่ช่วยเหลือนี่ก็บ่แอนก็ บ่ฮู้ว่ายามใดแหละพี่น้องเอ้ยจังสิได้เฮ็ดต่อเพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะแต่ที่แรกๆหาบ่แอนมีแต่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่แรกๆบ่แอนซื้อได้ตัวนี้ ซื้อได้ตัวนี้แหละก็กับตัวนี้แหละก็หยุดนะพี่น้องกับเทคานไว้นี่แหละก็หยุดแหละที่นี่แม่เพิ่นช่วยก็เลย ได้บล็อกได้ปูน ได้อ่า แห่ได้ทรายเนาะพี่น้องเนาะก็ออกมาได้ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวก็จะซื้อท่อมาใส่เนาะพี่น้องท่อมาใส่แล้วก็ บ่ฮู้ว่าจักว่าน้ำลงเบิดแล้วบ่จักเนาะพี่น้องในนี่มือที่แรกๆมือถมแรกๆมันถล่มลงเด้ ผมดินบ่แน่นมันถล่มลงนี่มันลุบลงลุบลงมันหักกระเซานี่แหละฝนตกหลายเทื่อมันก็ เซาเนาะพี่น้องเนาะทางหลังบ้านนี่ก็ อาจจะเปื้อนๆแน่เนาะพี่น้องบ่อนเป็ดกินน้ำอ่า เลี้ยงเป็ดนำเนาะพี่น้องอันอาจจะเป็นเฮือนไผ อาจจะเป็นห้องน้ำบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่แหละออกมาเป็นหน้าตาไปที่แหละสีมือของบ่าวแอนก็ได้พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เนาะพี่น้อง อุปกรณ์นี่แหละเล็กที่สั่งมากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมัดเมี่ยนแหละพ้นก็สิตกเลยพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละ เฮือนก็ยังบ่ได้สาบคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็โอ้เฮ็ดใหญ่แท้เพิ่นว่าก็ก็บ่ใหญ่เนาะพี่น้องเก้าคูณสิบ เฮือนเก้าคูณสิบเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องจังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนฝากกับกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อ สุดท้ายนี้ก็สิขอโตไปกินข้าวก่อนนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันกินข้าวจนสองโมงเลย ตั้งก็โอ้ยากเติบเพราะว่า มันก็ แบบว่าบ่มีเสาหั้นนะพี่น้องมันบ่มีเสาแล้วมันค่อนข้างก็ยาก คือบ่แอนดิ่งนะพี่น้องดิ่งแล้วก็เอาเชือกผูกขึ้นเทิงพู้นถ้าว่าเราก่อแต่เสามันอาจจะง่ายอันนี้เราก่อบ่มีเสามันก็อาจจะยากแน่หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยก็จะขอตัวจบคลิปก่อนเอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปหน้า อี พี หน้า อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะเอาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนไว้พอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ดีมีแฮง